สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่นาป้านะครับ ซึ่งก็เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของไวน์นะฮะมีอะไรที่น่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์อาจจะเงียบๆนิดหนึ่งนะครับ เราอยู่กันที่downtown นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปขึ้นบอลลูนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้ผมมา one day trip ที่นาป้านะครับ แวะมาก่อนที่จะเข้าไปที่ San Francisco นะครับ พูดถึง Napa Valley นี่ก็แน่นอนนะฮะขึ้นชื่อเรื่องของไวน์นะครับที่มี vineyard ระดับ top top ของอเมริกาเนี่ยอยู่ที่นี่หลายอันเลยนะฮะแล้วก็ เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นไร่ไวน์เต็มเลย แล้วก็ที่นี่ก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับไวน์แบบเต็มไปหมดเลยมี wine tour นะครับมี ร้านขายของที่ระลึกที่เกี่ยวกับไวน์มีที่ให้ชิมไวน์มีคืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับไวน์เนี่ยที่นี่มีครบถ้วนเลยนะฮะก็กิจกรรมยอดฮิตนะครับแน่นอนก็คือการชิมไวน์นั่นเองนะครับก็มีให้เลือกกันเยอะนะฮะและอีกการหนึ่งที่คนมาที่นาป้าเราก็ชอบทำก็คือขึ้นบอลลูนนะครับวันนี้ก็เลยแวะมาลองขึ้นบอลลูนกันนะครับไอ้ตั๋วบอลลูนเนี่ยเราก็สามารถซื้อในเว็บนะฮะมีหลายเจ้าก็ ราคาก็แอบสูงเหมือนกันนะครับขายเป็นแพ็กเกจตั้งแต่คนละประมาณสักสามร้อยเหรียญนะครับแล้วก็ ซื้อผ่านเว็บเสร็จเนี่ยก็จะมี อีเมลมา confirm นะฮะบอกว่าเออเราจะต้องไปเจอที่ไหนนะครับแล้วเขาก็นัดค่อนข้างเช้าครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของอากาศเรื่องลมอะไรเงี้ยนะครับประมาณสักหกโมงนะหกโมงเช้านะครับเจอทีมเนี่ยเขาก็จะพาอธิบายเรื่อง เอ่ออะไรต้องแบ่งกลุ่มยังไงนะฮะเรื่องความปลอดภัยเป็นยังไงแล้วก็เราก็ขึ้นรถตู้ไปที่จุดขึ้นบอลลูนอีกทีหนึ่งซึ่งก็อยู่กลางไร่ไวน์เลยนะฮะบรรยากาศดีมากดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ staff ก็ทยอยให้คนเข้าไปในตะกร้าบอลลูนนะครับก็ต้องมีการกระจายน้ำหนักนะฮะเพราะว่ามันต้อง balance นะฮะแล้วก็บอลลูนนึงเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะอยู่ได้ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก คน ตรงกลางจะเป็นจุดควบคุมนะครับเวลาเปิดแก๊สก็เสียงจะดังนิดหนึ่งนะครับ ตอนปล่อยบอลลูนเนี่ยเขาก็จะให้เราจับขอบตะกร้าไว้นะฮะแล้วก็บอลลูนก็จะลอยขึ้นเราก็จะได้ชมวิวนะครับรอบๆก็จะเห็นไร่ไวน์นะครับคนที่เขาคุมบอลลูนเนี่ยเขาก็จะอธิบายเล่าเรื่องให้ฟังนะฮะเช่นเขาบอกว่าที่ดินเนี่ยนะแถวนี้เนี่ยเขาชี้ไปเป็นแปลงๆนะบอกแพงมากๆเพราะว่ามันเป็นที่ที่สามารถที่จะปลูกไวน์ได้นะครับซึ่งมันจะต้องมีใบอนุญาตอะไรประมาณนี้นะฮะหลังเล็กๆเห็นบ้านบ้านหลังนิดเดียวที่ดินไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยก็มีราคากันหลักหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ก็ชมวิวไปเพลินๆนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับตอนลงเนี่ยเขาก็คือไม่ได้มีจุดลงชัดเจนนะฮะอันนี้คือไปลงอยู่ในสนามเด็กเล่นนะครับของโรงเรียนซึ่งวันนั้นมันเป็นวันหยุดโรงเรียนก็เลยปิด นะครับแล้วก็บอลลูนก็ ก็คือเขาบอกว่าเออมันก็ลงตรงไหนก็ได้อะที่มันที่มันเป็นพื้นที่เปิดนะฮะคนแถวนี้เขาชินกันมากนะครับก็น่ารักดีเหมือนกันผมตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยมันต้องไปลงที่ที่แบบเหมือนสนามบินนะแต่ว่าไม่ฮะขาลงนี่คือคือลงแบบจุดไหนน่าลงเขาก็ลงเลยนะครับตอนลงก็มีกระแทกนิดหน่อยนะครับแล้วก็แน่นอนฮะต้องถ่ายรูปเนาะขาลงด้วย ก็สนุกดีครับได้เห็นมุมสูงของ Napa Valley แล้วก็ได้รู้ราคาว่าโอ้โหที่ดินที่นี่แพงมโหฬารมากนะครับ Wine Tasting ที่นี่ก็มีหลายที่นะฮะ vineyard ที่มีชื่อคนไทยรู้จักเช่น Opus One นะฮะ Robert Mondavi นะฮะอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะนอกจากจะชิมที่ไร่แล้วเนี่ยก็ยังมี Wine Train นะครับเป็นรถไฟตกแต่งแบบวินเทจ สามารถนั่งรถชมรอบเมืองนะฮะแล้วก็แวะชิมไวน์ได้นะครับ แต่รอบนี้ไม่ได้แวะนะฮะเพราะว่าเผอิญเวลามันไม่ได้นะครับผมมีเวลาสั้นนะฮะ ก็เลยมาเดินเล่นในเมืองนะครับซึ่งวันนี้อาจจะเงียบๆหน่อยเพราะเป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ตะวันตกอ่ะยุโรปอเมริกาเนี่ยก็จะเงียบๆหน่อยยุโรปจะหนักกว่านะฮะอเมริกาพอมีร้านเปิดบ้างนะฮะ ใน downtown ก็จะมีพวก art gallery ร้านบูติกเล็กๆนะครับแล้วก็ร้านอาหารซึ่งช่วงที่ผมมาอากาศดีนะครับแล้วก็คนก็อาจจะยังกลัวๆโควิดอยู่ด้วยมั้งนะร้านข้างนอกที่นั่งข้างนอกก็คนจะแน่นมากนะครับในร้านไม่ค่อยมีคนนั่งสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำหรับคนรักไวน์นี่ก็ต้องมาเลยนะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่น่ารักมีวิวที่แปลกตาทีเดียวผมคิดว่าการได้ขึ้นบอลลูนที่นี่ดีนะเพราะว่า เอ่อ vineyard มันเป็นมันเป็นวิวแบบแปลกๆนะครับเราก็จะได้เห็นมุมที่เราไม่ค่อยได้เห็นด้วยนะฮะของ vineyard ต่างๆนะครับก็ Napa Valley นะครับเป็นอีกหนึ่งที่ที่ มาแถบแคลิฟอร์เนียรับรองว่าแวะมาไม่เสียดายแน่นอนนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ